ของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณตอนนี้ มีสิทธิ์ได้สัมผัสกับเงินก้อนใหญ่ คิดว่าจะได้เงินทองเข้ามาตามที่ใจปรารถนา เรื่องของการงานท่องไว้เลย อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้จะขัดแย้งกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสด มีความรักช่วงนี้ชีวิตของคุณดูวุ่นวายแบบสุดๆ อย่ามีเลยดีกว่า สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินเรียกได้ว่าสู้ชีวิตแบบสุดใจขาดดิ้นกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท เรื่องของการงานเบื้องหน้าดูแล้วงานของคุณจะประสบความสำเร็จดำเนินไปได้ด้วยดี แต่เบื้องหลังของคุณหมดแรงซะอย่างนั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี และจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดตอนนี้ยังโสด เพราะคิดแต่เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว ทำงานเก็บเงินไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ในช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเยอะแยะ ส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งนั้นเรื่องของการงานคุณจะเหนื่อย คุณจะท้อ หลังจากเปิดงานปีใหม่ แต่ความสำเร็จของคุณก็รออยู่คุ้มค่าอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักราบรื่น ต่างคนต่างให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดใครบางคนคิดอยากจะมาหลอกลวงคุณ แต่หลอกลวงคุณไม่ได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินดวงดี มีตังเยอะ คนเกิดวันพุธตอนนี้หาตังได้ง่าย เรื่องของการงานคุณเตรียมตัวเตรียมใจจุดพลุได้เลย เพราะความสำเร็จของคุณกำลังจะมาเยือนแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนโสดมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคน ซึ่งอยู่ใกล้ตัวคุณมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน ดังแบบสุดๆ ปังแบบสุดๆ ตอนนี้เงินของคุณเข้ามาเต็มกระเป๋า หากลงทุนอะไรก็จะมีผลตอบแทนคุ้มค่า เรื่องของการงานสำหรับงานในช่วงหลังปีใหม่นี้ ดวงการงานของคุณเกณฑ์ดี สามารถดำเนินงานให้ก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ รักกันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ช่วยกันสร้างความสำเร็จให้แก่กันและกันส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้คบหาดูใจกับใครสักคน ซึ่งสามารถ support คุณได้ทุกเรื่อง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้ ดวงการเงินของคุณดีมาก แม้จะมีเรื่องให้คุณกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างก็ตาม เรื่องของการงานเรียกได้ว่าเปิดปีใหม่ด้วยความสำเร็จ การงานของคุณเจริญก้าวหน้าทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ของคุณหนักแน่นเหมือนเดิมส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจ และค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปในที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินช่วงนี้หาเงินได้คล่องเก็บเงินได้เต็มที่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เรื่องของการงานมีโจทย์ยากงานหินเข้ามาท้าทายความสามารถให้คุณตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงคุณเก่งอยู่แล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หากมีอะไรต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยกันและสุดท้ายก็จะผ่านไปได้ ส่วนคนโสด ตอนนี้โต้คลื่นงานหนักงานโหมมากตอนนี้ ไม่ได้มีเวลาที่จะคิดเรื่องของความรักเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ